ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ FC ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆ อีกหนึ่งรายการนะครับ นั่นคือพระผงหลวงพ่อตัด ปวโรนะครับ เป็นพระผงกลักไม้ขีดไฟนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อตัด ปวโรนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ภายในซุ้มนี้ และก็เป็นพระผงสีดำ ฉะนั้นข้อความด้านล่างหลวงพ่อตัดนะครับ พลิกไปให้ชมด้านหลังนั้นมีประทับองค์เกจิอยู่ด้านหลังนะครับ และก็มีอักขระยันต์ปรากฏอยู่ ฉะนั้นข้อความด้านล่างว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ได้รับความนิยมมากๆ พระผงหลวงพ่อตัด ปวโรนะครับ วัดชายน้ำนะครับ จังหวัดเพชรบุรี ถือว่าเป็นพระผงนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นพระเครื่องสำคัญอีกหนึ่งรายการที่รู้จักและนับถือศรัทธาอย่างกว้างขวาง และเป็นรุ่นสำคัญมากๆ คือรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ผมให้ชมพระผงสภาพเป็นธรรมชาติแบบนี้ แม้ว่ามีรอยสึกอยู่นิดนึง แต่ยังเข้มขลังจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ คมชัดงดงาม ขอบคุณครับ